การเลือกตั้งที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเริ่มคึกคักแล้วครับในส่วนของพรรค ประชาธิปัตย์ได้คนลงเลือกตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือน้องของคุณเทพไทยเสนพงษ์นั่นเองในส่วนของพลังประชารัฐแต่งตั้งคุณอนุชานาคาศัยนะครับคุณอนุชานาคาศัยได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าทีมในการที่จะส่งผู้สมัครลงเลือกตั้งและก็เมื่อวานนี้คุณอนุชาในฐานะเลขาธิการพรรคก็นำคุณอาญาสิทธิ์ศรีสุวรรณอดีตนายกเขาชัยสนพัทลุงครับเดินทางไปสมัครแล้วก็ได้หมายเลขสี่จากนั้นก็ลงพื้นที่มาพบกับกองเชียร์ที่อยู่ด้านหน้านะครับสำนักงานกกตของจังหวัดนครศรีธรรมราชจับตาดูให้ดีนะครับสนามเลือกตั้งนี้ก็คึกคักไม่แพ้กันครับ
ใช่ค่ะอ้าวนอกจากนี้ทางภาคอีสานนะคะก็จะพาไปดูบรรยากาศการรับสมัครนายกเทศมนตรีและสทในพื้นที่เทศบาลนครของภาคอีสานสี่แห่งติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้เลยค่ะ
ตลอดการรับสมัครนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลตั้งแต่วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สิ่งที่น่าจับตาคือบรรดากองเชียร์ที่มาพร้อมดอกไม้และอุปกรณ์การเชียร์เพื่อหวังให้กำลังใจผู้สมัครว่าที่นายกเทศมนตรีที่ตัวเองชื่นชอบ แต่ปีนี้ไม่คึกคักเหมือนทุกครั้งเพราะมาตรการควบคุมโรคระบาดที่มีข้อห้ามไม่ให้กองเชียร์เข้าไปในบริเวณรับสมัคร ทำให้เสียงฆ้องกลองจึงไม่ดังนักมีเพียงการโห่ร้องให้กำลังใจและคล้องพวงมาลัยดอกไม้เท่านั้น ขณะที่บรรดาผู้สมัครส่วนใหญ่ของภาคอีสานโดยเฉพาะเขตเทศบาลนครที่มีอยู่สี่แห่งผู้สมัครเกือบทุกจังหวัดคืออดีตนายกเทศมนตรีที่เพิ่งหมดวาระกลับมาสมัครเพื่อทวงเก้าอี้คืนมีผู้สมัครหน้าเก่าหน้าใหม่เป็นคู่แข่งเพื่อชิงเก้าอี้มีเพียงเทศบาลนครนครราชสีมาเพียงแห่งเดียวเท่านั้น ที่นายกเทศมนตรีคนเดิมขอเว้นวรรคไม่ลงสมัครในครั้งนี้ เปิดทางให้ผู้สมัครจากสามทีมใหญ่มาลงชิงชัยแทน ประกอบด้วยทีมโคราชชาติพัฒนามีนายประเสริฐบุญชัยสุขอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นผู้สมัครนายกทีมโคราชเพื่อโคราชมีนายจักรินทร์เฉิดฉายอดีตประธานหอการค้าและทีมโคราชมหานครมีนายอัคชาพรหมสูตรเป็นผู้สมัครนายก ซึ่งนายสุวุฒิเชิดชัยนายกเทศมนตรีคนล่าสุดจากกลุ่มประสานมิตรที่นั่งเก้าอี้มาสองสมัยและมีความใกล้ชิดกับพรรคชาติพัฒนาของนายสุวัสดิ์ลิปตพัลลภได้ประกาศว่าจะไม่ลงรับสมัครเลือกตั้งในครั้งนี้
ผู้สมัครของท่านนายกตกลงกันได้ไหมได้ไม่ได้
ในขณะที่จังหวัดอุบลราชธานีมีสองกลุ่มการเมืองมาลงชิงชัยคือนางสาวพิทยาชัยสงครามลูกสะใภ้นายเกรียงกันตินันรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยมาลงสมัครในนามกลุ่มเพื่อไทยนครอุบลจับสลากได้หมายเลขหนึ่ง กลุ่มที่สองเป็นกลุ่มเพื่ออุบลนำทีมโดยนายประชากิจตรงศิริอดีตรองนายกเทศมนตรีเทศบาลนครอุบลราชธานีหลายสมัยได้หมายเลขสอง มาลงสมัครแทนนางสาวสมปรารถนาวิไกรเจิดเจริญที่ลาออกจากนายกเทศมนตรีเทศบาลนครอุบลราชธานีไปลงสมัครเป็นนายกอบจ. แต่ก็ผิดหวังเมื่อปลายปีที่ผ่านมาเพื่อรักษาพื้นที่ให้กับกลุ่ม ส่วนเมืองศูนย์กลางอย่างขอนแก่นปีนี้กลุ่มรักพัฒนานครขอนแก่นส่งสองทีมลงชิงชัยทีมแรกเป็นทีมนายกคนเก่าคือนายธีรศักดิ์ทีคายุพันธ์ซึ่งนั่งเก้าอี้มานานถึงแปดปี ปีนี้ลงชิงเพราะต้องการสานต่องานเดิมที่ทำค้าง ส่วนอีกคนคือนายชัชวาลพรอมรธรรมอดีตรองนายกเทศมนตรีฝ่ายการศึกษาที่ใช้ชื่อกลุ่มรักพัฒนานครขอนแก่นลงชิงเก้าอี้ด้วยเหมือนกัน งานนี้มีแข่งเดือดแน่นอนเพราะทั้งสองคนยอมกันไม่ได้เรียกว่าเปิดศึกสายเลือดกันเลยทีเดียวส่วนอีกสองคนคือนายวสันต์ชูชัยทนายความ และนายชานนท์นาประเสริฐกุลจากกลุ่มอิสระลูกชายของบริษัทชานทัวร์ที่ก่อนหน้านี้เคยเป็นสธ แล้วกระโดดลงมาสมัครในครั้งนี้ด้วย ปิดท้ายที่จังหวัดอุดรธานีสองกลุ่มใหญ่ลงสมัครชิงเก้าอี้โดยตัวเต็งคือนายอิทธิพลตรีวัฒนสุวรรณอดีตนายกที่นั่งเก้าอี้มาสิบสองปีมาลงสมัคร ท่ามกลางกองเชียร์โดยมีคู่แข่งคือนายวีรวัฒน์ไวยทยานุวัฒน์อดีตผังเมืองอุดรธานีในนามกลุ่มพลังอุดรที่ประกาศท้าชิงโดยอ้างอิงผลงานว่าเป็นคนออกแบบหนองประจักษ์มาชิงเก้าอี้ด้วยแต่ไร้เงาคณะก้าวหน้าซึ่งก่อนหน้านี้ประกาศว่าจะมาชิงเก้าอี้ในเมืองนี้ จากนี้คงต้องรอดูว่านายกคนเดิมจะได้กลับมานั่งเก้าอี้อีกหรือไม่หรือคนใหม่เลือดใหม่จะเข้ามารับตำแหน่งแทน คนที่จะให้คำตอบนี้ได้คือประชาชน ยี่สิบแปด มีนาคมนี้เป็นวันตัดสินบรรดาผู้สมัครทุกนคร กวินทราใจซื่อศูนย์ข่าวภาคอีสานเนชั่นทีวี รายงาน